ลุง
ครับ
อ่านี่
ตอนนี้ 50 ไร่ขีดครั้งแรก ใส่ปุ๋ยไป7 ลูก
ปุ๋ยอะไรครับ ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยยูเรียแค่7 ลูกเองนะครับ
อืม
แล้วก็ฉีดของเราใช้กี่แคปซูลครับ
อืม
50
50แคปซูลเลย 50
แคปซูล
50
ไร่
โอ
แคปซูลเลย
ครับ
้
ครับ 50ไร่
ถังละ แคปซูลเลย
ถังแคปซูลเลยนะครับ
โอ้
ครับ
ถังใหญ่
ครับปรากฏว่ามันเขียวขจีขึ้นมาเลยนะครับ ต้นแข็งแรงเลยนะครับ จะฉีดรอบ2อีก 2-3 วันใช่ไหมครับ
ครับกิโลสองสองมันจะฉีดต่อ
ครับ
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายครั้งนะลุงเนาะ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ เป็นไงบ้างครับ
นี้
รากจะขาวเนาะรอบนี้
รากจะขาวนะครับ รากขาวไหมเดี๋ยวดูดิ
เออ
ครับราขาวครับ
ราก
รากขาวนะครับ
แข็งแรง
สมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์ไหมคุณอภิชาติ
ก็ สมบูรณ์ครับ เพราะว่าดูนี่ข้าวอายุ1
1 เดือน
เดือนกับ10 วัน
1 เดือนกับ10วันนะครับ
แล้วก็ ฉีดไปครั้งเดียวเนี่ย มันจะเพิ่มจำนวนราก สังเกตว่า
ครับ
อ๋อ
รากขาวอ้วนๆเนี่ยนะครับ
ตามรุ่น
เป็นรากใหม่
รุ่น
รากใหม่
มันจะเพิ่มปริมาณขึ้นมา
อ๋อ
ครับ
ถ้ารากเยอะก็หมายความว่าการหาอาหาร
อ๋อ อืม
ก็จะ
จะดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
นะครับ
อ๋อโอ้ยกำลัง
โอเคครับ
เจริญเติบโต
แตกออกมาค่ะ
น้ำตอนนี้มันก็แห้งอะดิ
ซูเปอร์กรีนใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ตอนนี้มันแห้ง
ฉีดแล้วมันเขียวดีไหมหรือว่ายังไงครับ
ขีดเขียวดีแต่เวลาตอนขีดแล้วน้ำมันหมด
อ๋อน้ำมันหมด
ครับ
นี่ครับแปลงนี้ใช้ซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนนะครับ แล้ว50 ไร่นี้ใช้ปุ๋ยยูเรียแค่7 ถุงเอง
ครับใช้ไป7 ถุง
ใช้ไป7 ถุงนะครับ ใช้ผสมกับเรานะครับปรากฏเขียวดีนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้แล้ว เดือนก็10 วัน
เดือนก็10 วันนะครับ
อ๋อ อ๋อ มันได้น้ำเลย
ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับพี่เนี่ย
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวฉีดอีกเลย
รอบนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวไม่พรุ่งนี้ก็บริเวณนะฉีด
ครับ
เมื่อเช้าผู้ช่วยใส่ปุ๋ยไปเหรอครับ
เมื่อเช้าใส่ปุ๋ย
ใส่ไปกี่ลูกครับ
อ๋อ
ใส่ไป16 ลูก
อืม
สูตรปุ๋ยสูตรผสม
ยูเรีย
ยูเรียอย่างเดียว
อ๋อยูเรีย
ครับ
16 ลูก
ผสมกับตัวแคปซูลเราเดี๋ยว
ยังไม่ได้ผสมยังไม่ผสม
ยังไม่ ได้ฉีดเดี๋ยวไม่พรุ่งนี้บริเวณฉีด
ยังไม่
อ๋อค่ะ
ผมจะตอนแรกว่าจะโทรให้มาสักวัน
ค่ะ ค่ะ
สัก5 วัน
ใช่ค่ะไม่ร่วง
ทำไมครับ
ตอบเขียวดิ
เนาะ
มันจะเขียว
อ๋อไม่
ไม่
ก็
เป็นไรครับ
เป็นไรของเราธรรมชาติ
เห็นว่าเขียวปุ๋ยดีได้อย่างนั้นอ่ะ
อีก5 วัน
ของหนูจะเป็นเขียวธรรมชาติเขียวเหลืองอะแบบธรรมชาติ
โน่นเหมือนกันน่ะโน่นอีก5 วันหรือ7 วันมาใหม่
ค่ะ
ผิดกว่าเก่าเลย
อืม
นี่ก็เหมือนกันอีก5 วันหรือ 7วันวันนี้มีวันที่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยว
หนูจะเขียว ตอน
ครับ
ถ่าย
นี้เขียวอ่อนมีที่ค่ะ
เดี๋ยว 5-6 วัน 7 วัน7 วันได้7 วันแน่ๆเลยมา
จะเขียวธรรมชาติ
มันจะเขียวประมาณนี้เนี่ย
ค่ะเขียวธรรมชาติเขียวเขียวเหลืองอ่อนอ่ะมันจะอยู่นาน
7 วันอีก
จะดูรากกันเอารากจะยาวลง
7 วันแล้วจะ เขียวตึ๊บ
ยาว
นะครับ ของเราจะเขียวเหลืองอ่อนนะครับ ดูแปลงของเรานะครับ
เขียวธรรมชาติ อยู่ที่ผลผลิตเนาะ
เสียวตรงนี้ทีเสียวตรงน้ำเนี่ย
เนาะถ้าคนอยากสอบถามวิธีใช้ไงให้โทรถามคุณลุงนะคุณลุงจำเบอร์ได้เปล่าแนะนำ
มีเบอร์มือถือไหมครับเบอร์อะไรครับ
คุณลุงชำนาญเนาะอ่ะ
ครับนี่
เบอร์อะไรครับ
ลุงชำนาญ
89
089
นี่นะลุงเนาะ
2694
2694
นะลุงเนาะ
942
942
ครับ
เนาะ
นะครับ คุณลุงระวังตอนนี้มันมีปลอมแปลงเม็ดเขียวๆนะ
เออ
ขาย20-30อย่าไปฟังนะครับตอนนี้
อ๋อไม่
นะครับเพราะว่าเอาต้องซูเปอร์กรีน
คุณ
เออ
นาโนเพราะวันนี้มีคนปลอมแปลงขายเยอะ
เราต้อง ซื้อจากเอเย่นอย่างเดียว
ครับ
ถ้าไม่ใช่เอเย่นเรา
คุณอภิชาติแนะนำใช่ไหมคะเดี๋ยวให้คุณอภิชาติบอกเบอร์ทาง
ครับ
คุณวิชาติถ้า
น้องนิดนึงค่ะ
มีปัญหาเรื่อง
การใช้
ซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนโทรคุณอภิชาติเบอร์อะไรครับ
088 ครับ
โอเค
434 8899 ครับผม
ที่กำแพงเพชรติดต่อคุณอภิชาติได้เลย
นะคะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับลุงครับสวัสดีครับ
คุณแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
พูดดังๆเลยครับ
ผมชื่อชำนาญพระไอจีเกียรติจันทร์ครับอยู่หนองไร่
อะไรคะ จ้ะ อ๋อนี่หนองไร่
บ้านหนองไร่ครับ
จังหวัดอะไรครับ
อำเภอลาดยาวครับจังหวัดนครสวรรค์
จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้เอาซูเปอร์กรีนนาโนไปใช้กับข้าวแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเขียวดีตอนนี้ก็กำลังทดลอง ฉีดยาคุม
ยาคุมหญ้า
แล้วก็ใส่ปุ๋ยแคปซูลไม่ได้เลย
ใส่ปุ๋ยแคปซูลไปด้วยเลยนะครับ
ครับ
และใช้ครั้งแรกนั้นเป็นยังไงบ้างครับที่ใช้ครั้งแรก
ครั้งแรกก็เขียวดี
เขียวดีนะครับ
ครับตอนนี้กำลัง หว่านปุ๋ยครั้งที่สองแล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะฉีด
ครับ
ปุ๋ยแคปซูล
ครับ
ครับผลที่สอง
ผลที่สองฮะ
ครับ
ครับ
แปลง
แปลงหนึ่ง
ไร่นะคะ
แปลงนี้แปลง
ใช้กับข้าวกับอะไรครับ หรือใช้ข้าวอย่างเดียว
51
ข้าวเนี่ย
ข้าวพันห้าข้าว
ข้าวพัน 51
51ครับ
อ๋อแล้วก็
กี่ไร่คะเนี่ยคุณลุงคะ
อโนน50 ไร่
50 ไร่ <laughs> แล้วตรงนี้กี่ไร่ครับ
โอ้
แปลงนี้40 ไร่
โอเคนะครับ
ผสมเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช้คู่กัน โอเคนะครับ
อันนี้40 ไร่ฉีด
ครับ 40 ไร่
ข้าวกี่วันแล้วครับ
นี่เข้าเพิ่งได้20 วันแล้วเนี่ย
20 วัน
อ๋ออันนี้เราฉีดคุ้มค่า
ฉีดค่าใส่แคปซูลไปด้วยเลย
แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยเลย
ใส่ปุ๋ยยูเรียปกติกี่ถุงครับ ยูเรีย
ใส่ปุ๋ยเดียวปกติเลยใส่ครั้งละ15-20
ตอนนี้เหลือกี่ถุงครับ
ตอนนี้กำลังใส่10 ลูก
10 ถุงเอง
ลูก
ครับ
10 ลูก
40 ไร่
20
ครั้งแรก
อ๋อครับ
40 ไร่ครั้งแรก
10 ลูก
ครับ
อีกแปลงหนึ่ง 50 ไร่
นิ้วเลยค่ะนี่
แปลง50 ไร่ใช้กี่ลูกครับที่ตอนครับ
แปลงโน้นครั้งแรกใส่ไป8 ลูก
8 ลูกแล้วก็ฉีดของเราไปด้วย
ครับ ครับ
เขียวทนเขียวนานเลย
ครับเขียวพอได้
ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยพาไปดูแปลง
เดี๋ยวพาไปดูทุ่งโน้น
ได้ครับ
เนาะได้ค่ะ
โอเคครับ นี่ครับ อันนี้ของที่ไม่ได้ฉีดนะครับ
นี่ ผมไม่ได้ฉีดอันนี้ฉีด
นี่ฉีดนะครับนี่ฉีดนะครับข้าวออกรวงแล้วนะครับ ข้าวออกรวงแล้วนะครับ
ออกโป่งแล้วสูง
ไปยืนตรงกลางถ่ายเลย
นั่นแหละ
ต้องซูมครับเดินเข้าไปใกล้ๆภาพสวยนะ
เนี่ยได้ละ
เดินไม่มา
ระหว่างแปลงที่ฉีดอยู่ด้านนี้นะครับแปลงที่ฉีดและแปลงที่ไม่ฉีดนะครับ ความสูงต่างกันเลยนะครับ
ความสูงต่างกันเลย
ความสูง
หวานวันเดียวกันด้วย
บาทมันเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอบ
ก็ดีคนแนะนำอ่ะ มาเร็ว
อันนี้นาข้าวปลูกที่ไหนครับเนี่ย
ปลูกที่ตำบลแม่ลาด
เดี๋ยวสวัสดีค่ะพี่แนะนำตัวนิดนึงเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
อภิชาติพี่เขาแนะนำตัวหน่อยจ้ะชื่ออะไรคะพี่
ชื่อกาญจนาเริ่มศรีค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ใช้กับนาข้าวเป็นยังไงบ้างครับเริ่มต้น
เนาะ
เริ่มต้นก็ใช้แทนปุ๋ยยูเรียใน
อืม
เอามาแทนปุ๋ยยูเรีย
ครับ
ผสมกับยาฉีดแมลงได้
อ๋อยาฉีดแมลงนะครับฉีดไปกี่แคปซูลครับเนี่ย
ทั้งหมดมัน7เนาะ
7แคปซูลกี่ไร่ครับ
กี่ไร่พี่
7 ถัง
ไอ้ 34 ไร่34
เนี่ยถัง
34 ไร่
ไร่ 7 ถังเท่ากับ
เนี่ยสี่ 28 28
28 เม็ด
28
28 เม็ด
จ้ะโอ
แคปซูล 28
28
้
เม็ด
เพ
28 กระสอบ
ราะช่วงฉีด
ไร่ใหญ่มาก
ช่วงกำลังท้อง
อ๋อ
ให้
อืม
อ๋อ
เพิ่ม
เพิ่ม
อ๋อ
เร่ง
เร่ง
ใช่
การสร้างรวง
แล้วตอนนี้ พอใจไหมครับที่ฉีดไป
พอใจผลผลิตหรือยังเนาะ
ก็พอใจเหมือนกัน
นะครับเดี๋ยว
ดูแล้ว ออกเสมอดีนะครับ
ลงก้มฉีดอีกทีนึง
ใช่เก็บ
ได้
ลงก้ม
รวย
น้ำหนักพี่จะได้เก็บเลย
มันได้น้ำหนัก นะครับอันนี้คือแปลงข้าวนะครับที่ใช้ของเรานะครับ
กี่ไร่นะเนี่ยสดลูกหมูตาเลย
นู่นสุดนู่นเลยเขียวนู่นเลย
ออกเสมอครับ
ออกเสมอหมดเลยครับ
อันนี้พันธุ์อะไรนะพี่
อันนี้สุพรรณ331สุพรรณ
สุพรรณ
สุพรรณ
อ๋อสุพรรณ
31
31
31ครับ
อ๋อสุพรรณ31ใช่ไหมครับ
31
แต่ช่วงนี้มันเป็นที่เอียงอะนะถ้าจะ
ที่นี่ยืนดีๆ
ใช่ฮะ
เสมอจริงๆกลางๆจะเสมอ
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
เพราะที่ระดับมันไม่ได้ไง
ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ระดับน้ำ
ปกติถ้าแปลงนาข้าวไม่เสมอเนี่ย
อืม
กี่ไร่เนี่ย
มันจะออกไม่พร้อมกัน
อันนี้ 33 ไร่
อืม ครับ
33 ไร่เนาะ
3ไร่เลยเนาะโอ้ใช้ 20 กว่าแคปซูล
ไม่ออกเสมอ
ยิบ
ตามสูตรเลยอ่ะ
28
ตามสูตรเลย
ประหยัดมาก
ตามสูตรเลย
ตามสูตรเลย
28
ครับ
โอเคครับ
แคปซูล ประหยัดมากเลยเนาะ
เพราะเกษตรช่วงนี้เขา
แล้ว
ใช่
ก็อาศัยช่วงนี้แหละ
ใครแนะนำให้พี่ได้ใช้ครับ
เออ
ก็คือคนขายยางไง
อ่าน
นี่ครับสูนาโนของเรานะครับ
แนะนำตัว
ร้านนนงกันเกตค่ะ
นาโนกัน
ครับ
ร้านแม่ลาดการเกษตร
เกตนะครับ
ร้านแม่ลาด
ถ้าเกิด
จ้าบอก
การเกษตร
ไม่ละการเสพเบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรด้วยเลยนะพี่นะ 0899031388 ค่ะโอ้นะ
ใครสนใจติดต่อซูเปอร์กินแคปซูลนาโนกระสอบละ100 เดียว
ครับ
นะบอก
อยู่อำเภอ
ติดต่อ
คุณลุงอำเภอ
คลองขลุง
อำเภอคลองขลุงนะครับ
คลองขลุงตำบล
ครับผม
โทรมาเบอร์นี้ได้
แม่ลาดค่ะ
จังหวัดกำแพงเพชร
เลยนะครับ
ค่ะส่วนพี่เขาล่ะคะให้พี่เขา
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับ
พี่ครับพี่แล้วครับ
แนะนำนิดนึงให้พี่เขา
ขอบคุณค่ะ
ผมพี่
ก็
แนะนำเบอร์ให้นิดนึงจ้ะ
กาญจนาเริ่มสีนะคะเป็น
จ้ะ
ครับ
เจ้าของพื้นที่ก็
จ้ะ
พอใจกับ
ผลผลิตเนาะ
ผลผลิตตรงนี้ยาของยาตัวนี้แล้ว
ครับ
ครับ
กันนะ
นะ
ครับ
ปุ๋ย
ก็
แคปซูลอาหารเสริม
ครับผม
เบอร์โทร
อาหารเสริม
พืช
เบอร์โทรครับ
พืช เบอร์โทร
จ้ะ
0872070394 ค่ะ
ครับมีอะไรโทรปรึกษาหรือโทรสั่งซื้อได้นะครับขอบคุณ
โอเค
ค่ะ
มากครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
มากครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเอาภาพนิ่ง